สนับสนุนโดย ยูนิโคล ลินินคอลเลกชัน ไทยประกันชีวิต ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส
อายุเหรอ ให้ผิวชมเป็นคำตอบ
ใหม่ L'Oreal Revitalift Facial Cream Clinical Grade Pro Retinol Dipeptide และวิตามิน ซี จี ผ่านการทดสอบทางคลินิก ช่วยลดเลือนริ้วรอยที่ แปด จุดสำคัญ ความรู้สึกอ่อนเยาว์ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยเวลา ใหม่ L'Oreal Revitalift Facial Cream
เพราะเราคู่ควร
โรออนเต่าเหยียบโลก Extra Whitening ช่วยดูแลด้วย All White เซเว่น ให้จักดูเนียนใส โรออนเต่าเหยียบโลก
เฮ้ยผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
แป้งระงับกลิ่นกายเต่าเหยียบโลกสูตร original เหงื่อไม่มีกลิ่นไม่มา บอกลาคราบเหลืองเบลล่าใช้เต่าเหยียบโลก
นี่คือโฆษณาแอร์ที่สบายที่สุดจากไดกินใหม่สบายซีรีส์เงียบสบาย ประหยัดไฟสบาย ราคาก็สบาย สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน คุณจะคิดถึงใคร
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาท อนุมัติแล้ว มีปัญหาเรื่องเงิน Promise พร้อมช่วย กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
มีของดีอยู่ตรงนี้นะ รู้ยัง
ไหนชาอูหลงทีพลัสฮันนี่เลมอน อร่อย และมี โอ ที พี พี ดีจนอยากให้ลอง ชาอูหลงทีพลัสฮันนี่เลมอน
เพิ่งรู้นะเนี่ย
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน เจ็ด วัน Nivea is for skin
ถ้าไม่มีผบ.สงคราม ความตายของนางทาราก็อยู่แค่เอื้อม
ฉันเป็นห่วงแม่ ฉันรู้สึกเหมือนเหมือนแม่ฉันอยู่กับคนที่ไม่น่าไว้ใจ
นี่ไงเจอแล้ว
เราสัมผัสกันได้อีกแล้ว
คุณทำให้ชีวิตที่ขาดหายของผมกลับคืนมา
ฉันดีใจที่เห็นคุณมีความ
พบรักคืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับ คุณแม่ใช้นิดเดียวเซอร์ไพรส์มาก ฟองมาเต็มปากเลย ปากสะอาดสุดๆ ใช้ก็ง่ายรสก็ดี ผมใช้กล่องสีชมพูครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆนะครับ นี่
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดื่มอร่อยเขียวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ลูกสนุกกับกิจกรรมนอกบ้านทั้งวัน ฉันอยากปกป้องเขาให้เต็มที่ ฉันมั่นใจเจลอาบน้ำเดตตอลให้ผิวหอมสะอาด พร้อมเกราะช่วยปกป้องผิว สิบสอง ชั่วโมง มั่นใจช่วยปกป้องทั้งวัน ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
อยากกินไก่ทอดย่าทำเอง
กว่าจะอร่อย ย่าลองนี่คนอผงปรุงซองเหลือง มีเนื้อไก่สองเท่า อร่อยถึงเนื้อ หอม อร่อยครบจบ ยิ่งกินยิ่งอร่อยเจนนี่ได้หมดคนอซองเหลือง
จุดตรงนี้จุดตรงนี้จุดตรงนี้ช่วยหนูหน่อยค่ะโอ้ยจุดไหนก็ต้องทานะคะใหม่ซิตราธนาคาผสาน เอ เอช เอ และวิซีช่วยลดเลือนจุดดำ boost ผิวดูเนียนใสพร้อมกันแดดซิตราธนาคาต้องทานะคะใหม่ซิตรา
เคลียร์ ซูเปอร์วิตามินสิบเท่าสดชื่นมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน คุณอยากส่งโค้กให้ใคร
มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl you can take all
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆหรือจะชื่อแบบจิ้น
จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
อยากกอดเธอเอาไว้อย่างนี้ ไม่ยอมให้
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งสิบปีซ้อน
ที่หนึ่งของเกลโคเวจัดเลย โคเว ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมคะ ฮะท่ามาอีกแล้ว
สนุกซ่ามิรินดารับจบ
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน
ไปกันอีกแล้ว
เซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
แค่รายได้เฉลี่ยต่อวัน
สามร้อยสามสิบสาม
สามร้อยสามสิบสี่ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ได้ใน สามสิบ นาทีที่ Go by กรุงศรีออโต้
เดือนนี้ครบ แล้วถ้าเดือนหน้าช็อตอ่ะ
ช็อตเมื่อไหร่ Car for Cash พร้อมใช้มีเงินให้หมุนครับ ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดื่มอร่อยเคี้ยวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อยเคี้ยวสนุก
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมากหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ roast เข้มอร่อย เข้ม
ลองอีกทีพี่
อร่อย
งั้นอร่อยเข้ม เข้ม เอา อร่อย
ยังไงพี่
ทั้งเข้มทั้งอร่อยซองเดียวจบ
จบป่ะ
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่ นีเวียซูเปอร์ซีพลัส Nivea is for skin
ทายาทของกูทั้งหมดก็มีลื้อคนเดียวนั่นแหละ ที่ว่าฝากฝังไว้ให้จัดการปัญหาเรื่องงานได้ คนอย่างนี้นี่แหละ ที่เหมาะสมจะเป็นประธานใหญ่คนใหม่
มึงต้องทำให้กูเป็นประธานใหญ่อย่างถูกต้องให้ได้ถ้ามึงอยากจะช่วยแม่เมียมึง
น้ำหน้าอย่างมึงอะเหรอจะขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้เหรอถ้าไม่มีกูอะ
ลูกจะต้องได้เป็นประธานใหญ่ ต่อให้ต้องตายหรือต้องฆ่าใคร แม่ก็จะทำ
ทุกอย่างของเหมรสิทธิ์ ต้องตกเป็นของกูคนเดียว
ฉันจะยืนอยู่ข้างๆคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
สายรักสายเลือด เริ่ม สิบ เมษายนนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบเทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามหกเก้า ผสมใยอาหาร พี ดี เอ็กซ์
ไอ้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้า สามหกเก้า
ขมานใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังข้าว เพื่อเตรียมแปลงแทนการเผา
ช่วยไหม นี่จะเผาเนี่ย
เพราะเขาไม่อยากสร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไง รวมพลังเพื่อคนไทย หายใจได้เต็มปอด
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อย สดชื่น
I'm gonna have myself a real good time.
ใหม่ Dove Amino Bond Repair ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
ZEISS เปิดมุมมองให้เราเห็นโลกในแบบที่ไม่เหมือนใคร vivo วี ห้าสิบ มาพร้อมทุกกล้องมาตรฐานเลนส์ ZEISS ด้วยโหมด Live Photo คุณจะไม่พลาดช่วงเวลาสุดพิเศษ vivo วี ห้าสิบ ZEISS Portrait So Pro
ล้างบ่อยกลิ่นก็ยังสะอาดชอบมาก ใหม่ซันไลท์แอนตี้แบคพร้อมส่วนผสมธรรมชาติแรมโนคลีน ช่วยขจัดแบคทีเรียบนฟองน้ำ ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น ไม่มีเธอฉันจะอยู่ยังไง
ฉันก็ขาดเธอไม่ได้เลย
ใหม่ซันไลท์แอนตี้แบค
เค เอ ยู วี Soft Lotion กันแดดต้อง เค เอ บางเบาเอาอยู่ Colgate Total Hilux Revo
คนหรือนางฟ้า น่ารักชะมัด
ไปแล้วไง
บางจากไฮดีเซลเอสแรงประหยัดทุกถังมีตังเหลือ
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราพร้อมจะทำทุกทาง เพื่อให้คุณมีสุขภาพลำไส้ที่ดี ร่วมรณรงค์โครงการคนไทยไส้ต้องดี จากสถาบันมะเร็งแห่งชาติและดัชชี่ คนไทยไส้ต้องดี
Hell's Blue Boy เปิดเมื่อไหร่ ความอร่อยสดชื่นก็ตามมา ให้ทุกจังหวะคือสีสันและความสนุกของคุณ Hell's Blue Boy หวานชื่นรื่นรม
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
เป็นตัวเองได้เกินคาด ประหยัดไฟสูงสุด ห้า ดาว Carrier X Inverter Plus เข้ากันได้กับทุกสไตล์ ใครคิดไม่ถึง Carrier คิดถึง
เฮ้ย เฮ้ยเขาโทรเรียกใครอ่ะเรียกพ่อ หรือ หรือพวก
ยิ่งคิดเยอะยิ่งอึดอัด ส่งฮอนไป แค่หายใจก็สดชื่น
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แก ฉันโดนขี้นก
ฮอนเย็นไว้หายใจแล้วไปต่อเซอร์เลย
พี่บุญตา
พ่อฉาย
บุญตาที่ใจเด็ดถึงเพียงนั้น ไม่มีวันหวนกลับมาที่นี่แล้วขอรับ
คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์วันพุธ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเสนอเป็นตอนจบ
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
สถานีบางพลัด
อีกกว่าพันล้าน playlist ที่เข้าใจคุณ Spotify
เบอร์ดี้โรบัสต้าอร่อยเข้มปองแดงแดงมันเป็นนักสู้
สีเขียวนุ่มและเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่หอมละมุนกลมกล่อมสีเขียวนุ่ม
เบอร์ดี้เทปไหนก็ไปสุด
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลง สิบ เท่า ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
เบื่อกับดราม่าผิวเหนียวเหนอะหนะลองวาสลีนกลูต้าไฮยา เอส พี เอฟ ห้าสิบ กันแดดเซรั่ม burst ซึมไว ไม่เหนียว ช่วยปกป้องผิวดราม่าจากแสงแดดด้วย กันแดดวาสลีน
ที่หนึ่งของเกมโคเวแซ่บเลย โคเว
โอเคไหมคะ
ขายของตัวไม่เกลียว แต่รายจ่ายเพียบ
บ้านช่วยได้นะคะ
จริงเหรอ
แค่มาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินที่กรุงไทย
กรุงไทยบ้านแลกเงินดอกเบี้ยต่ำวงเงินสูง ให้ธุรกิจยิ้มต่อได้
สมัครเลยที่กรุงไทยทุกสาขา
เมทัลชีตบลูสโคปแซกอัปเกรดคุณภาพใหม่ เคลือบหนาขึ้น ทนนานขึ้น เพิ่มอายุการใช้งานนานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดความทน คุ้มค่ายาวนานบลูสโคปแซกใหม่
จะเป็นยายายารักษาดวงใจ
มาจิคลีน สบู่สมุนไพร โอเคเฮอร์เบิล